ผู้เดียวเฮาใส่แบบนี้ แบบนี้
วางแบบนี้บ่
โดย
โอ้
แบบนี้
เดี๋ยวเอาใส่ลองเบิ่งจักสองอันก็ได้ลองคร่าวๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง
โดย แบบนี้
ประมาณนี้เนาะ
โดย
เต็มหมดเลย
โดย
ป๊อ
ตอนอยู่ห้องหมอนั่นผัวเราก็บ่ได้เบิ่ง เมื่อวานนี่หมู่ไปชวนผัวเราหันไปกินเบียร์ เราก็ให้อีกเห็นผัวไป
ป๊าโธ่
หมู่ก็4-5คนขี่รถจักรไปเอิ้นผัวเราว่าไปกินเบียร์ผัวเราไป แม่ย่าเรากับพ่อปู่เราบ่ได้สอนเลยลูกว่าอย่าเฮ็ดแบบนี้เบิ่งเมียเด้อ บ่มีไผบอกเลยนั่นแหละเราจึงให้
โอ้ยังดุคือเก่าอยู่นี่เนาะ โอ้พี่น้อย ยังบ่ทันได้อัน ไต่ตองกันเลยเนาะกกข้าวกกนี่กะ พี่น้อยจนหลังคาจนไปเบิดแล้วนี่ ดีแต่ว่าเป็นมากอันนี้เนาะ เนาะเอานี่แหละพี่น้องเนาะเปิดภาพเปิดกล้องมาเด้อเนาะ มาเยี่ยมยามถามข่าว อยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทางน้องฮอนด้าพี่น้องเนาะหรือว่าทางพี่สาวของทางน้องนา แต่เดินทางมาแต่พุ่นทางบ่เสียงกับพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ
เอาสบายดีเบิ่งหือกระดำเมื่อแต่แก้พื้นเฮาแก้เอง
ตัดภาพมา โอ้ไม่ยังกันนะ แก่พื้น
โดย
โอ้
<laughs> เฮาเมื่อแต่เอาพื้นมันดำหมด
โห ปา
เฮาแก้เอง
บ่
โดย
มีส่งใส่อยู่บ่ดุ
ก้นคนนั่งอ่ะเขาจะได้คนเขาจะได้คนก่อน
ได้ยังกินนะในถุงนะ
เขาเพียนนั่น
ข้าว ใช่นะ ข้าวยังคือเป็นเดี๋ยวนี้นี่
โอ้สุดท้ายงาม
เอาดูวะ
เขาจะได้คนนั่งคนร้อนตัวดังแม่
เอาไปใส่ส่งก่อนไป
เขาจะนั่งคนอยู่
ใส่ส่งก่อนเด้อ เนาะพี่น้องเอ้ยผู้ พื้นแบบ จุใหม่ได้แบบนี้เนาะหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำนี่ แกใส่รถนี่บ่มาเนาะ
โอ้ย
ป๊าโหดดีเนาะอันนี้เนาะ
ไกลเลยคุณครูลงครู
ขึ้นภูเรื่องภู
โดย
อ่ะนี่แม่นี่
ແຕ່ເຊົ້ານີ້ເຮົາໄປ.
ໄປແຕ່ເຊົ້າເລີຍ.
ໂດຍ.
ໄປນຳກັນຈັກຄົນ?
ກັບລູກເຮົານັ້ນ.
ຮະ?
ກັບລູກເຮົາ.
ກັບຜູ້ຍິງຫັ້ນບໍ່?
ໂດຍ. ລູກເຮົາຂີ່ທາງໜ້າ.
ລູກອັນຄົນໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນນັ້ນນີ້ໄດ້ສະນ້ອງຮອນດ້າ ແມ່ນບໍ່ໄດ້ບໍ່ ດອກດຽວບໍ່ນີ້?
ຫຍັງ?
ແກ່ຈັກລອບ?
ສອງ.
ສອງລອບ.
ໂດຍ.
ໃນກອງນີ້ໄດ໋.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ຍັງຊິໄປອີກຢູ່ບໍ່?
ຈັກໜ້ອຍກ່ອນໄປ.
ໄປໄດ້ສອງລອບແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ. ຈັກໜ້ອຍລະໄປ.
ຫາອັນພື້ນມາໄວ້ຈຸແດ່ເນາະ ໃນເຮືອນໃນຊານ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ຊ່ອຍກັນ. ອັນທາງອັນພໍ່ນ້ອງເພິ່ນໄດ້ສະໄປເຮັດວຽກເຮັດງານບໍ່?
ພໍ່ ຈັກແຫຼະ.
ຜົວເຈົ້ານະ?
ລາວໄປຕັດກ້ວຍ ລາວໄປແກ່ກ້ວຍໝູ່.
ອໍ ໂດຍ ກໍຊ່ຳໄປເຮັດວຽກຄືກັນຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ. ເຂົາໃຫ້ອັນຄັນລະແສນ.
ວັນລະແສນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ອັນນີ້ບໍ່ໃສ່ຕັດນະ?
ໂດຍ.
ແມ່ນບໍ່ ບ່ອນນີ້ນະ?
ໂດຍ. ເຮົາຕັດໃສ່ນີ້ ໃສ່ຜ້ານີ້.
ໄກເຕີບຢູ່ບໍ່ນ້ອງ?
ໄກ.
ຂຶ້ນພູເລີຍເນາະ.
ໂດຍ ກັບລູກເຮົານີ້.
ໃຊ້ ເອົາໃສ່ແບບໃດນະ? ຍົກຕົວຢ່າງ ລອງໃສ່ເຮັດ
ໃສ່ແບບນີ້ ລອງວາງໃຫ້ເບິ່ງແດ່. ຜູ້ດຽວເຮົາໃສ່ແບບນີ້ ແບບນີ້.
ວາງແບບນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້
ແບບນີ້.
ເອົາ ໃສ່ລອງເບິ່ງຈັກສອງອັນກໍໄດ້ ລອງຄ່າວໆໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ.
ໂດຍ ແບບນີ້.
ປະມານນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຕັມເບິດເລີຍ.
ໂດຍ.
ປໍ
ນີ້ບ່ອນນີ້ ເອົາໄວ້ແຕ່ບ່ອນນັ່ງນີ້ ໃສ່ແບບນີ້.
ລູກກໍນັ່ງທາງໜ້າພີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຢູ່ເນີນພູຊະບໍ່?
ໂດຍ.
ຄ່ອຍລົງມາໄດ້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ບໍ່ຢ້ານມັນລົ້ມບໍ່ເນາະ?
<laughs> ຢ້ານຄືກັນ ແຕ່ບໍ່ມີພື້ນ ຈຳເປັນ.
ບໍ່ ຖືວ່າເປັນຜູ້ຍິງທີ່ແຂງແກ່ງລະດັບໜຶ່ງເດ້ນີ້ເນາະ.
ຜົວເຮົາໄປແກ່ກ້ວຍແລ້ວ ເຮົາຈຳເປັນ.
ຈຳເປັນ.
ຄັນຜົວເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປແກ່ກ້ວຍ ຜົວເຮົາແກ່.
ແປວ່າແບ່ງໜ້າທີ່ຊ່ອຍກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ແຕ່ວ່າອັນຍົກຕົວຢ່າງຄືແບບເປັນຊາເລັ້ງຈັ່ງຊີ້ນີ້ກະງ່າຍຢູ່ບໍ່ເນາະ ຖ້າມີ?
ໂດຍ ງ່າຍ.
ພື້ນກະຊິໄດ້ຫຼາຍກວ່ານີ້ແດ່ເນາະ.
ໂດຍ. ແບບຍາມເຂົາຈູດໄຮ່ ເຮົາກອງ ກອງເປັນກອງເລີຍ. ນີ້ກະເຮົາໄປກອງຢູ່ໄຮ່ໝູ່ເຮົາ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ຂໍນຳໝູ່.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກເຕົ້າກໍຈົນໜ້າມຸມເມົາເບິດເນາະ.
<laughs> ດຳໝົດ.
ຜູ້ນີ້ໄດ້ໄປນຳກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ດຽວຈັກໜ່ອຍຈັ່ງອາບນ້ຳອາບໃນເນາະ.
ໂດຍ. ລາວກໍແບກພື້ນນີ້ ເຮົາວ່າ
ບໍ່
ນີ້ຊ່ຳນີ້ລະແບກ.
ຊ່ຳນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ເຮົາວ່າແບກໃຫ້ແດ່ລູກເອີຍ ລາວກໍແບກ ແບກຊອຍ.
ອໍ ໂອ້ ດີດອກອັນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
จังหน่อยเราไปอีกไปตัดอีก บัดเฮาได้พื้นลานนี่เฮาอยากไปเฮือนน้องมาอีก ได้พื้นแล้วให้
คันว่าได้พื้นหลายเนาะ
โดย
สิไปหาน้องมาอีกเนาะไปรถจักรนี่บ่
โดย โดย ให้พวกเฮาไปส่ง
พอดีอันบ่เสียงก็มาแต่หาแต่น้องเจ้าพุ่นแหละกินนี่กะ
โดย
ไปก็นอนคนเดียวกับลูกขอโลอยู่
โดยผัวเราก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้แยง เมื่อวานนี่เฮาเมื่อน้องเฮาให้ เราเว้าให้คันผัวเบิ่งแยงก็เราบ่ได้ให้นี่เราให้เราอยู่ผู้เดียว ผัวบ่ได้เบิ่งบ่ได้แยง เฮา แต่วานนี่ก็เฮาแต่เช้าเฮาบ่ได้เมื่อ ตอนแรกนั้นเฮาเมื่อกับบ่าวจัน
โดย
เราพากเงิน 30,000 ให้ผัวเราไปซื้อสินแห้งผัวเราเอา 20,000 ซื้อแต่ 10,000 แล้วเราก็ให้
เออช่างว่าแท้นี่
เราเว้าอยากเลี้ยงเมียก็ เลี้ยงเมียก็ยังบ่พอยังสิเอาเงินเมียอีกแล้วเว้า หาเงินเลี้ยงเมียใครแน่นี่ก็เอาเงินเมียอีก นั่นแหละเราให้
แม่นไปที่นี่เราก็ ให้เรื่องเศร้าใจทั้งผัวอยู่เพราะว่าผัวบ่ได้เบิ่งเดียวแล ตั้งแต่คลอด ลูกตั้งแต่ตอนบ่เสียงมาส่งเนาะ
โดย
แล้วก็บ่ค่อยอยู่เบิ่งเลย
โดย
แม่นบ่
ตอนอยู่ห้องหมอนั่นผัวเราก็บ่ได้เบิ่ง เมื่อวานนี่หมู่ไปชวนผัวเราหันไปกินเบียร์ เราก็ให้อีกเห็นผัวไป
ปาโธ่
หมู่ก็4-5คนขี่รถจักรไปเอิ้นผัวเราว่าไปกินเบียร์ผัวเราไป แม่ย่าเรากับพ่อปู่เราบ่ได้สอนเลยลูกว่าอย่าเฮ็ดแบบนี้เบิ่งเมียเด้อ บ่มีไผบอกเลยนั่นแหละเราจึงให้
แบบว่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็บ่ค่อยบอกลูกเต้าเนาะ
โดยแบบลูกอยากเฮ็ดหยังก็ตามใจลูก
มีแต่ไปอย่างเดียวเนาะ
โดยเฮามันเทื่อมื้ออื่นเฮาไป มื้อนี้เฮาไปเอาพื้นก่อน ตำข้าวก่อนสบายผัวเฮ็ดกินเฮาไป
โดย มื้ออื่นเจ้าสิไปหาน้องเนาะ
โดย
โอ้มื้อนี้บ่มีไผเด้อได้มื้อนี้เนาะ
โดย
ว่าเราตอนบ่เสียงเข้าไปเราซื้ออัน บิ๊กทาท้องให้เรากับ ครีมอาบน้ำมาแหละของลูกเราให้
ขอบใจหลายๆได้เด้อ
โดย กับอันกระดาษเปียกว่าให้เช็ดขี้เช็ดเหี่ยวนะคนน้อย
โดย โดย
จังได
ต้มน้ำให้เราอาบก็สุดเฮานี่เลยซักขี้ซักหยังก็สุดเฮานี่เลย ผัวเราบ่ได้ซักบ่ได้หยังเลยมีแต่เฮานี่
ไปบ่ค่อยเห็นเนาะผัวเรา
โดย
โอ้เนาะ
นั่นแหละเฮาเมื่อคืนนี้เฮานอนก็บ่ได้หลับ แบบเฮาคิดฮอดน้อง คิดฮอดน้องอยู่ผู้เดียวบ่เรานอนผู้เดียวบ่นั่นเราคิด
โดย อัน ถ้านั่นชะบ่เชียงถามในนาม คือทางน้องฮอนด้านี่เป็นเอื้อยเราเนาะ
โดย
แล้วก็เห็นมุมมองที่การในการดูแลนี่ ถ้าเป็นไปแบบซี่นี่น้องเจ้านี่สิอยู่ได้อยู่บ่แบบซี่นี่คิดว่า
เราเว้าคันเราออกแต่ภายนี่เราอยากเมื่อคันผัวเราบ่ได้เป็นแปลง เราเว้า เราไห้ตลอดอยู่ภายก็เราไห้ ตานี่จนแดงหมดเราไห้เมื่อวานนี้เฮาก็ไห้ย้อนน้อง แบบเฮาอยู่อีต้นน้องเห็นผัวน้องบ่ได้เบิ่งบ่ได้แยง เฮาคิดคันมีแม่ แม่บ่ทิ่มบ่ปะดอกลูกอยู่ผู้เดียวนี่ก็แม่เลี้ยงเนาะ <laughs> ก็เขาก็บ่ได้เบิ่งเบิ่งก็เบิ่งแต่ในนั้นเด้อเราไปซื่อๆแถมฮีตคองก็ยังบ่ได้แต่งจับหม้อจับหยังก็บ่ได้แม่เฮาพ่อเฮา
โดย
ไปมีแต่เบิ่งซื่อๆนั่น คันมีแม่แท้นี่เฮาก็บ่ได้ทุกข์ดอกในใจ นี่เฮาทุกข์แม่ก็ตายแล้ว ผัวเราก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้แยง
ยากเนาะ
โดย
โอ้ยากบัดนี้เราอัน แต่ว่าเจ้านี่ก็พูดคุยกันกับน้องนี่ว่าถ้าเรื่องราวถ้าว่า ถ้าออกไพ่หมอกรรมแล้วนี่ ถ้าว่ายังผัวเรายังบ่เป็น ผู้เป็นคนยังบ่มาเบิ่งมาแยงจังซี่นี่เราว่าสิมาอยู่นำพ่อเจ้าซั่นบ่
โดย เราเว้าก่อนให้แม่ย่ากับพ่อปู่เราเว้าก่อน
ให้เพิ่นคุยเนาะ
คันผัวเราเว้าแนวใดก็เฮาอยากเฮ็ดแบบนี้เฮาบ่ได้เบิ่งบ่ได้แยงเราเว้าอยากมือ ถามผัวเราก่อนให้แม่ย่าเราถามก่อนเราเว้า
แม่น แบบว่าให้ทั้งผู้ใหญ่สองก้ามสองฝ่ายเนาะ
โดย
ให้อบรมบอกว่าถ้าเฮ็ดจั่งซี้ต่อไปนี่ บ่ได้เนาะให้เบิ่งให้แยงลูกเต้าบัดนี้เพราะว่ามีลูกมีเต้าเลย
โดย โดย
ถ้าว่าเรายังตัดสินใจไปจั่งซั้นก็ จำเป็นแล้วบัดนี้เนาะ
โดยเราเว้าคันอยากเมื่อนี่คิดฮอดลูกเราว่าเฮาว่าคันเจ้าเมื่อก็เอาเมื่อลูกเจ้านั่นนี่
โอ้ก็ต้องเอามือแล้วบ่เนาะลูกเจ้า
โดยเราเว้าย้านผัวเราอยากได้เราเว้า
บ่ได้บ่เกี่ยวอันนี้เอาโลดอันนี้นะ
ย้านคิดฮอด โดย
นี่บ่มีไผเห็นดีนำดอก ขนาด แม่แท้ๆเมียแท้ๆยังบ่มาดูแลสิไปเอาลูกไว้อยู่ไผสิไปเลี้ยงเอา
โดย โดย
แม่นบ่ล่ะ
โดย
เอาไปสิบ่เอาไปขายซะบ่
นั่นแหละเฮา <laughs> จักแล้ว
<laughs> อยู่เนาะ เอาไปให้คนอื่นเลี้ยงบ่นี่มันยากเดะพี่น้องเอ้ย
เฮาเว้าเฮาเมื่อวานนี้เฮาเว้านี่ใส่แม่ย่าเรา เฮาเว้าเจ้าบอกเด้อลูกเจ้าให้ลูกเจ้านอนเผาเด้อน้องเฮาเด้อจักหน่อยแล้วนอนผู้เดียว ย้านปอบย้านหยังเฮาเว้าแนวนี้ จักแหละลูกเฮานอนจักลูกเฮาบ่อยากนอนแน่ๆแม่เราเว้า
อืม
เฮาเว้าคันผัวเราเจ็บเป็นคันน้องเฮาบ่ได้เบิ่งบ่ได้แยง ผัวเราก็คิดอยู่ในใจคือน้องเฮาคิดนี่นะนี่เฮาเว้า
แม่น
บัดเมียเจ็บก็อยากให้ผัวเบิ่งผัวเจ็บก็อยากให้เมียเบิ่งนั่นนะ
เบิ่งแยงช่วยกันนั่นแหละเนาะ
โดย เฮาอยากเว้าอยู่ตอนนั้นแต่แม่ย่าเราอยู่บ่อนนั้นเฮาบ่กล้าเว้า
โดยๆเอาอันนี้เรื่องราวจั่งใดก็จั่งถ้าเราอยู่บ่ได้หรือว่าจั่งใดก็ตามทั้งผู้เป็นพ่อเนาะพ่อเจ้าแล้วก็ทั้ง
โดย
แม่ย่าเลาหั้น
โดย
พูดคุยนำกันว่าสิเอาจั่งใดคันนั้นก็ อันคันคือบ้านบ่เสียงนี่ก็สิแบบอบรมหรือว่าสั่งสอนก่อนนะ
โดย โดย
บ่ให้เฮ็ดแบบนี้
โดย
ถ้ามีคือครั้งที่สอง เฮ็ดผิดเป็นซี่นี่กินหมูกินหยังอยู่บ่
โดยกินหมูกินหยังโดย
กินคือกันบ่ ให้มัน
กินไก่กินหมูนั่น
แบบสั่งสอนหั้นแหละเนาะ
โดย
ก็ยังใครอยู่พี่น้องเนาะมีคล้ายๆแบบเดียวกัน
นั่นแหละเฮาเว้าเฮาเมื่อก่อนเด้อมื้อฮื้อวันเทื่อเฮาไปเฮาเมื่อเอาพื้นก่อนเฮาบอกน้องเฮาแล้วเราก็น้ำตาไหลเลยไห้ คันผัวเบิ่งแยงเราก็บ่ได้ไห้คือกัน
เออ
นี่ผัวบ่ได้เบิ่งบ่ได้แยงนั่นแหละเราจึงไห้
ลูกเราก็ต้องคืนมาก็ให้คือเก่าได้
เราทุกข์ โดย
หลานเจ้านะ เออ
ตอนเฮานอนนั่นเฮาเปลี่ยนกัน แบบ ผ้าห่มขี้นั่นขี้ใส่ผ้าห่มนั่นก็เฮาหมดซัก มันผ้าอ้อมผ้าหยังก็ชุดนำเฮาเลย เฮาไปซักแต่เช้าแต่เช้า เมื่อวานนี้เฮาเมื่อก็เฮาไปซักขี้ลูกเราก่อนเฮาเมื่อ
อืม
ต้มน้ำให้เราอาบก่อนนึ่งข้าวก่อน
โดย
เฮาว่าเมื่อเด้อน้องเด้อแล้วเราก็ให้
กินฮอดเอื้อยเนาะ
โดย
โอ้ยหมดติได้พี่น้องไปเห็นเรายังเศร้าใจอยู่ จักสิว่าจั่งใดเนาะยังเด็กน้อยอยู่หั้นนะมันโดดโอ้ยเนาะเอ้ย
เราเว้าคิดว่าแต่เป็นผู้สาวคิดว่าผัวฮักผัวแพงเราเว้าเฮาเอาคันเฮาฮู้แบบนี้เฮาบ่ได้เอานั่นนี่เราเว้า
อืม โดยๆเอ้าแหละเนาะเรื่องราวเป็นมาจั่งใดก็จั่งว่ากันเนาะดีแต่ว่า
โดย
ซุมเจ้าก็ ดีหลายบ่ปะบ่ถิ้มเบิ่งทางนอกเบิ่งแยงกันเด้อ
โดย โดย
เออโดยๆอันพื้นนี่เอาเลี้ยงไว้ไสซะน้องอันนี้บัดนี้นะ
เอาไว้อยู่ตาราง
โอ้
ไว้อยู่ตารางเฮือนจักหน่อยก่อน
โดยๆๆ อาๆๆ
เฮาตัดใช้ผ้านี่
อืม คันว่ามีซาเล้งนี่เป็นทางไปนี่ก็ง่ายอยู่บ่
ง่าย
ซาเล้งพ่วงใส่นี่นะ พื้นก็สิได้หลายเนาะ
โดยคันใช้แบบนั้นเด้ หลายพื้น
เออๆเฮ็ดแบบซาเล้งหั้นนะพี่น้องเอ้ยใส่ซาเล้งแล้วก็เราก็
จบ
ลูกเจ้าก็สิได้นั่งไปนำสบายอีกเนาะ
โดย <laughs>
มันเป็นซาเล้งพ่วงนะเพิ่นฮ้อง
นี่เราว่าโอ๊ยแม่เอ้ยเจ็บก้นเด้เฮาว่าอดอดจักหน่อยก็ฮอดเฮือน <laughs> เรานั่งอยู่ทางหน้านี่
อือฮึ แม่นนั่นแหละ
เฮาไปแก้แต่เช้านี่เฮาแก้เทื่อหนึ่งแล้วเฮากินข้าวก่อนแล้วไปอีกนั่น
อืม
เราว่าหิวข้าว <laughs> เฮาไปผู้เดียวเฮาย้านไกล
โอ้มันไกลเนาะ
พาลูก โดย
ปกติแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ หาพื้นหาดัวเนาะ
โดยนี่มัดใช่นี่เฮามัดเอง
เออ เชือกนี่ก็มัดเองเลยอันนี้ซี้เนาะ
โดยโดย มัดเอง
หนังยางเด้นี่เนาะ
นี่มัดใช่นี่
อืม อืม อันนี้ดึงมานี่เนาะ
โดย
กินแล้วบ่สะข้าวน้ำ
กินแล้ว
กินเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
เบิ่งทางลูกเต้าแล้วก็
กินมะเขือ <laughs> โดย
กินบักเขือ โอ้ยเนาะ
<laughs>
เป็นแต่ตุ้ยแต่พี่แท้กินมะเขือ อืม
นั่นแหละไปเอาพื้นเอายังสองคันแล้วเราสิตำข้าวอีก
ยังสิไปอีกอยู่เนาะ
โดย ไปแล้วเมื่อแล้วเราอยากตำข้าวอีกนั่นตำได้ข้าวสารเราอยากไปอยู่บ้านน้องเราอีกมื้ออื่น เราคิดฮอดบ่มีไผเบิ่งแยง คันผัวแล้วเบิ่งแยงเราก็ บ่อยากไปคือกันมีแล้วคนเบิ่งแยงเนาะแต่นี้บ่มี
แบบมีคนดูแลเขาก็สิไว้วางใจในจักหน้อยเนาะ
โดย เมื่อวานนี้เบาจันว่าโอ้ยต้นอีหลีน้องเจ้า
โตนแล้วเนาะเฮ็ดจั่งใด๋
เราให้โดย
คนน้อยซ้ำมัน
แม่นไผก็อีต้นบ่แม่นแต่เบาจันอายคือกันอายก็อีต้นคือกัน
เพราะว่าไปเห็นนี่โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ไหวแฮง
ผัวเราบ่ได้เห็นเลย แต่มื้อนั้นคันเขาเว้าว่าไปยามเด้อลูกเด้อโอ้ย ไวอีหลีไปคันอยู่เฮือนนี่ขับรถก็บ่ไหวแล้วเว้าเฮาให้ไปซื้อนั่นซื้อนี้บ่ไหว บัดขี่กับหมู่เลาะไปนั่นไปนี่ไหวขับรถ บัดคันไปซื้ออาหารไปซื้อหยังให้เมียไปบ่ไหวแล้วเว้า
โดย หนักใจแทนอยู่เนาะ
โดย
และพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันอีกถ้าเป็นมาจั่งใดมันก็ขึ้นอยู่กับทาง ผู้หลักผู้ใหญ่หั้นแหละบัดนี้เนาะ
โดย
บอกสอนฟังทั้งผู้เป็นพ่อเป็นแม่นำถ้าลูกเต้าเป็นจั่งซี้
โดย
ต้องบอกเขาสอนเขานำ เพราะว่าแต่มันก็คือว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แบบพ่อแม่บ่ได้บอกบ่ได้สอนเด้พ่อแม่บ่ได้สอนก็ลูกก็แฮงกะแตก คันพ่อแม่เราสอนลูกเราก็บ่ได้เฮ็ดดอกแบบนั้น นี่แบบลูกอยากเฮ็ดแบบใดก็ตามใจลูกพ่อแม่เรา
โดย
เมื่อคืนนี้เฮาเมื่อวานเฮาเมื่อเฮาบอกว่าจะบอกเด้อลูกเจ้าให้นอนเฝ้าเด้อน้องมาได้เรานอนผู้เดียว จักเราอยากนอนจักเราบ่อยากนอนนี่แม่ย่าเราเว้า บ่อยากนอนก็ให้นอนเฮาเว้าปะน้องเฮานอนผู้เดียวเฮาเมื่อก่อนเฮาก็คิดฮอดลูกเฮาคือกันว่า มื้อฮื้อเฮาไปอีกแนวนั้น
สำหรับผู้เป็นเอื้อยนี่ก็คิดหลายคิดหนักเด้อเดี๋ยวนี้ก็เนาะ
โดย โดย
โอ
แถม้ก็เฮาเมื่อวานนี้เฮามื้อแอวนี่เฮาเป็นนิ่ว เฮามื้อแอวแล้วเฮาว่าเมื่อก่อน เป็นนิ่วมาไขลัง
เจ้าหั่นบ่
โดยแบบ
เป็นนิ้วมักไขลัง
โดยแบบเฮาขออนุญาตเว้าเด้อตอนนั้นเฮาไปถ่ายออกก้อนหินนำแล้วออกเลือดตลอดเลยออกเลือด เฮาเหี่ยวนี่ก็เจ็บแฮง
เดี๋ยวนี้ยังเจ็บอยู่บ่เนาะ
คันมันมื้อเจ็บคันเวลามันบ่ได้มื้อก็เจ็บก็ธรรมดา
มักขะดังนี่มันปวดข้างหลังเลยเนาะ
โดยปวดข้างหลังทางหน้านี่ก็ปวดหมด
แต่ว่า เดี๋ยวนี้ก็ยังเจ็บปวดอยู่บ่ถ้าเจ้าคือ
เจ็บเจ็บหน่อยเดียวคันเวลามันบ่ได้มื้อนี่คันมันมื้อนี่โอ้ยเฮาจะนอนบ่หลับแนวนั้น
เฮ็ดเวียกหนักซินี่ยังอันตรายได้นี่
โดย
เห็นบ่จันนี่ก็เคยเป็นได้นิ้วมักขะดังนี่แต่ว่าเราเซาแล้วเรากินยาหักไม้
โดย
พาออกเลย
โดย คันเวลามันมื้อนี่เฮาจนกินข้าวก็บ่ได้กินน้ำก็บ่ได้เจ็บๆนี่จนเฮาไห้ แนวนั้นคันเวลามันบ่ได้มื้อนี่มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บค่อยๆคันมันมื้อนี่โอ้ข้าวบ่ได้กินน้ำบ่ได้กิน
เคยไปตรวจไปหยังเบิ่งอยู่บ่เอ้าคือรู้ว่านิ้วมักขลังซะ
บ่ มื้อนั้นเฮาอยากไปโกดเงินเฮาไปรับจ้างหุดข้าว400,000แต่หมดเฮาซื้อข้าว
เออ
<coughs> เฮาว่าขุดมันต้นนี้ก่อนไปกวด
โดแต่ว่าก่อนหน้านี้เจ้าเคยไปตรวจซั่นบ่
บ่ตอนนั้นเฮาบ่เคยเป็นหาก็เป็น
เอ้าคือรู้ว่าเป็นนิ้วมักขลังซะ
ฮู้แบบเขาเว้าว่าเจ็บหลังนี่ผัวเฮาเว้าหาผัวเฮาก็เคยเป็นผัวเฮาเว้าเป็นมาแค่หลังเจ็บอยู่หลังนี่
เอออาการนี่แบบเดียวกันเนาะ
โดยผัวเฮาเคยเป็นแล้ว
โดยๆอันเจ้าว่ากินนี่นั่น มันเป็นนิ่วออกซั่นบ่
โดยมันออก
แต่หึงแล้วบ่ตัวนี้น่ะ
ซ้ำ ซ้ำตะนางนั่นมันออก
ใหญ่เติบบ่
โดย
ส่ำเส้นตะนางนะ
โดย
โอ้ใหญ่เติบเด้เนาะ
โดย
โอ้ถ้าเฮ็ดเวียกหนักซี้นี่ยังอันตรายเด้ซะแบบนี้
โดยคันเฮาบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดให้การจำเป็น
เออ
คันผัวเฮาบ่ได้ไปแก้กล้วยก็ผัวเฮาแก้ให้เฮาไปตัดซื่อๆ
อืม เออถ้าว่ายกของหนักนี่ยังเรียบร้อยเด้นี่พวกนี้นี่ล้มทั้งยืนโลดเดะ
โดยมื้อนั้น มื้อเฮาเมื่อที่ห้องหมอนั่นเฮานอน วิทย์อายเมื่อนั่นเฮานอนเฮาว่าเจ็บหลังเด้มันมื้อเด้มื้อเวลามันมื้อเฮาบ่ได้เบิ่งเลยน้องเฮานอนตลอด <laughs> มีแต่เอื้อยเฮาผู้กกนั่นต้มน้ำให้ลาวเฮานอน
อื ม เมื่อยแหล้วเนาะ
โดยคันเวลามันมื้อนี่โอ้ยเฮาจะนอนบ่หลับแนวนั้น
อืม โดยๆ
นี่เฮาอยากแก้พื้นแก้หลายๆแล้วอยากไปเฮือนน้องเฮาสบายผัวเฮ็ดกินคันบ่มีพื้นนี่ยากเราเฮ็ดกิน
อื ม แม่นหั้นแหละเนาะหาอยู่หากินเบิ่งแยงเนาะ
โดย โดย
พี่น้องเอ้ยเราก็สิคิดฮอดทางอันนี้แหละบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้อันเรือนเจ้าอันเอาหนีบตั้งเพิ่นเฮ็ดแบบซั้นแต่หึงแล้วบ่น่ะ
ตัวใด
อันเสาเรือนน่ะ
แต่ดนแล้ว
โอ้ตั้งๆแบบนี้บ่
โดยอ้ายผัวเฮาตัก
เออเนาะมันเคียงบ่เสมอเนาะ
โดย แบบ
เออ
ทางเฮาทางหัวนี่มันลงทางนั้นมันขึ้น
ก็เลยเอาไม้รองขึ้นเนาะตีน
โดย
เออคือว่าแหน่พี่น้องเนาะเพิ่นก็สร้าง สมัครเนาะ
โดยแบบเราบ่เป็นเฮ็ดแต่
เออ
เฮาอยากให้เฮ็ดไวกันจำเป็น
สร้างสมัครเล่นเนาะคันสิเว้าก็มันก็เลยบ่มาตรฐานปานใด
โดย
อืม เนาะเดี๋ยวก็อันทาง เอื้อยใหญ่เจ้าน่ะอยู่บ้านใดเกาะ
บ้านแกงโฮปา
บ้าน
แกงโฮปา
แก้งหัวปลา
โดย
มันไปทางใดอันนี้น่ะ
ไปทางเขาสูงเฮืออยู่สิโปนนั่น
เลยเชโปนขึ้นไปเทิงพุ่นอีกบ่
โดย ไกลอีหลีเข้าในก็ไกล
บ้านน่ะนะ
โดย
แต่ว่าทางนี่ก็ดีอยู่บ่
ดี แบบทางแบบนี้เขาบ่ได้ปูยาง
แสดงว่านี่ข้ามครัวขึ้นไปอีกใช่บ่
โดย ทางเข้าไปเขาสูงเฮืออยู่เซโปนนั่นเด้อยู่น้ำเซนั่นเด้ ไปอยู่ทางพุ่นละบ้านเรา
เช่นนั้นบ่
โดย
อัน ก่อนฮอดแถวเลยไปบ้านวังคูนหยังอยู่บ่
บ่
ก่อน
ทางบ้านมังคูนอยู่ลุ่มนี่อยู่เทิงคือกัน ไปไกลๆสะโปนหน่อยหนึ่งละฮอดนะนั้น แวะไปทางนั้นละเข้าอยู่พุ่นเลย ไกล รถใหญ่ไปได้ บัดยามฝนตกไปบ่ได้ทางยากนะนั้น
แต่ว่ายามแล้งจังซี่น่ะได้อยู่เนาะ
โดย
โดย อยากไปเบิ่งพี่น้อยเนาะว่ามันเป็นอีกบ้านหนึ่งที่ว่าเฮายังบ่ทันได้เข้าไป เบิ่งก่อนถ้ามีวันเวลาเนาะ
โดย
มีวันเวลาอยากเข้าไปเบิ่งมีเบอร์โทรเบอร์หยังเราอยู่บ่
พ่อเฮามี
พ่อเจ้ามีอยู่แม่นบ่
โดย
อ๋อโอเคสัพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิเอาไปเอาเบอร์โทรนำพ่อเจ้าแล้วสิโทรถามเลา
โดย
มีเทื่อบ่เชียงสิเข้าไปเยี่ยมไปยามหั้นนะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
โดย เพราะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งได้นี่ก็เนาะ
โดย เอื้อยเฮาอยู่บ้านแกงหัวป่าสองคนผู้หนึ่งนั่นเอื้อยจุงพ่อต่างแม่ เราสองคนเอื้อยน้องเอาอยู่บ้านแกงหัวป่า เฮากับเอื้อยป่าสองคนเอาบ้านนี้มีแต่น้องเฮานั้นอยู่ผู้เดียวเอาผู้เดียวอยู่บ้านนั้น
โดย แต่ว่าอัน เอื้อยผู้แท้ๆที่ว่าไปนำกันเห็นนำกันน่ะเอื้อยแท้ๆผู้นั้นน่ะเนาะ
โดยเอื้อยแท้ๆเอื้อยผู้กกเลย
สายเลือดเดียวกันโลดเนาะ
โดย ตอนแม่เฮาตายเฮาชำลูกเฮาก็เล่าหมดเลี้ยง เฮาจนใหญ่ก่อนเลี้ยงน้องมาจนใหญ่ก่อนแล้วเอาผัว
คันสิเว้าก็เอื้อยเลี้ยงน้องเนาะ
โดยบัดเฮาใหญ่ก่อนจึงเอาแม่เลี้ยงเฮานี่
โดย ฝนตกบ่นี่
บ่
เพิ่นย้านบ่เนาะเพิ่นลงมิดพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะ เอาหั้นแหละเนาะมีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้หนึ่งอะทางบ่เชียงบ่ได้ซื้อหยังมาจ้ะมีแต่ว่า
โดยบ่เป็นหยัง
สิเอาเงินไว้ให้อัน เติมน้ำหมอกน้ำมันไปหาน้องเจ้าเด้อน้องเด้อ
อย่าละอายอายอายฮักแพงอายก็บ่มีคือกัน
ไปหาทางน้องมา บ่เป็นหยังหลายบ่เป็นหยังอันนี้บ่เชียงช่วยด้วยน้ำจิตน้ำใจ
โดย
เนาะ
โดย
เติมน้ำมันใส่แล้วก็ขี่ไปเยี่ยมไปยามน้องเจ้าหั่นแหละ
โดย
บัดมื้อเจ้าไปแล้วก็ซื้ออยู่ซื้อกินกับลูกเต้าเจ้าหั่นแหละเด้อ
โดย
เบิ่งแยงกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สู้ๆเนาะมีแต่ว่าเดี๋ยวนั่นก็จังว่ากันในบ่เชียงก็สิติดตามให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเรื่อยๆอยู่ดอกเนาะ
โดย
เพิ่นเป็นช่วงนี้เพิ่นก็ เป็นกำลังใจให้หลายอยู่ช่วงนี้เนาะ
โดย
พี่น้อง FC เฮาก็ เป็นมาจังใดก็จังว่ากันทางน้องเจ้าก็เนาะ
โดย
ยังสิเข้าไปหาพ่อเจ้าอยู่พุ่นละสิไปเอาเบอร์โทรทางเอื้อยเจ้าจังเทื่อมีเวลาเทื่อสิเข้าไปเบิ่งนะ
โดย โดย
เด้อๆน้องอ่ะเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
อันนี้เอาไว้เติมน้ำหมอกน้ำมันนี่แหละเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้อขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นหลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสนเงินล้านเด้อแต่นี้ต่อไปสุขกายสบายใจสาธุ
โดยเอา
ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อ
โดยบ่เป็นหยังน้องเนาะ
โดย
ไปซะเนาะบ่เสียงเดินทางต่อก่อนเด้อน้องเด้อ
โดย
คอยมาคอยไปเด้อเนาะ
โดย
แก้พื้นแก้ดัวพี่น้องเอ้ยป๊า
โดย
โธ่เต็มที่ดีดอเนาะ
โดย ตอนนั้นเฮาบ่มีรถเฮาบ่เป็นขี่เดี๋ยวนี้มีเฮาเฮียนตลอดไปเฮียนตลอดรถโดย
ฝึกเลยก็พอ ได้แน่บัดนี้เนาะ
โดย โดย
เอาเนาะเก่งๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะ
โดย สบายดีขอบใจหลายๆนะอ้ายเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย บ่เป็นหยังน้อง อ่ะเนาะสู้ๆเนาะผู้มุมเมาบ่เนาะร่างกายก็ ไปตามนั้นเลยเนาะจังว่ากันพี่น้องเอ้ย โดยน้อง ไปเนาะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยพูดคุยนำกันเรื่องราว ที่มาที่ไปก็จังว่ากันเนาะ เบิ่งแย่งกันไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้กบข้าวเนาะก็ยังบ่ทันได้ ตัดออกอยู่อันนี้ก็พี่น้องเนาะยังเป็นเหตุอยู่ได้อันนี้ก็ หลังคาหมุนเบิดเลย ตัดตัวนี้ออกก็สิอุ่นอกอุ่นใจในจักหน่อยเนาะแต่ว่าคือเว้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เว้าหลายนี่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ้านเมืองเพิ่น ก็เลยปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเนาะมีแต่ว่าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้เนาะ พ่อน้องเปลวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้า จะเดินในหน้าที่การงานเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สบายดี